สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ ถ้าเสียงคลิปนี้แปลกหน่อยก็เออไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเออเป็นอะไรนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เรา stream Poppy Playtime ไปนะครับ chapter สอง คือบอกเลยว่าผมเสียงแหบไปแบบประมาณ หนึ่ง วันเต็มๆได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับภูเขาไฟไม่ปะทุครับเพราะภัยพิบัติยังไม่มา LawaBux ร้านบริการเติมเกมสุดเทพ มีแม้กระทั่งบริการส่ง game pass rate สิบ วี ไอ พี Server rate เจ็ดนะฮะ และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชิโนบิชินโดไรนะครับ หรือว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense คือมีหลายเกมมากนะครับ ใครที่อยากจะเติมนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอพื้นที่ spawn แป๊บ ใครนะครับที่อยากได้คอมพิวเตอร์ดีๆนะครับแบบผมนะครับ ต้องแนะนำนะครับ I have CPU เนี่ยครับ เพราะว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านคอมพิวเตอร์อันดับต้นของประเทศไทยนะครับที่รับจัดสเปคทุกอย่างนะครับ งบนี่คือเท่าไหร่ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครอยากจะจัดสเปคนะครับผมจะแปะลิงก์ I have CPU ไว้ใต้ล่างคลิปนะคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมนะครับ
มันคงถึงเวลา
ก็ถ้าอาจจะมีเสียงแหบบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ คือตอนนี้นะครับเออทาง Blox Fruits เนี่ยนะครับมีแบบว่าเป็น Fun Fest ใช่ไหมที่แบบว่าปล่อยออกมาเนี่ยเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยมาทำไมเพราะกูอยากไม่รีบอัปเดตแล้วจริงๆนะคือไม่ไม่รู้ปล่อยมาทำเชี่ยอะไรทุกคนเนี่ยน่าจะจำไอ้คนที่มันแบบหัวขาวได้ใช่ไหมหัวขาวตัวขาวแบบเป็นแอดมิน Roblox แบบเป็นเอ๊ะไม่ใช่แอดมิน Roblox เป็นแอดมิน Blox Fruits อะไรมานี่ ซึ่งเขาเป็น developer หรือเป็นอะไรพวกนี้ ซึ่งเขาแบบ spawn มาแบบเยอะแยะมากมายแต่คนดูแบบทั่วโลกเนี่ยหรือว่าคนที่เล่นเกม Blox Fruits เนี่ยประมาณแบบทั่วโลก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้แพ็กนี้อัปเดตเร็วๆแล้วที่แบบไม่ต้อง spoil อะไรมานี้ แต่คือว่ามันเป็นไปไม่ได้ว่าในตอนนี้มัน spoil แบบไม่พักเลย โอเคนะครับ คือตอนนี้นะครับเออทาง ไอ พี ได้นะครับก็มี spoil ที่ให้ใจเยอะมากๆเลยนะครับเป็น spoil Fun Fest ที่แม่งมีแต่เรื่องเก่าๆไม่รู้จะเอามาทำไม <laughs> ไม่รู้จะมาทำไมอ่ะโอเคนี่นะครับ นี่เราอยู่ในหน้าของ Twitter ไอ พี Indra นะคุณผู้ชมหรือว่า ไอ พี เค ซี นี่เองนะครับ ก็เออมันจะมี Fun Fest ที่เขาโพสต์มานะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอันแรกเดี๋ยวผมจะให้ดู Fun Fest ก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชม โอเคนะครับ นี่คือ Fun Fest อันแรกนะครับ เรื่องน่ารู้นี่เอง นี่คือคนแรกนะครับที่โดนแบนอะไรเนี่ย Anti Cheat อ๋อ ผมเข้าใจแล้วนะครับ นี่คือผู้เล่นคนแรกนะครับ ที่โดนแบนจาก Blox Fruits นี่เอง โอเค นี่คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ อะไรนะ Scary Band Jason อะไรสักอย่างไม่รู้เนี่ยครับ เย่ L L เย่อันนี้คือล็อบล็อบเนี่ยคือเป็นต้องบอกก่อนว่าล็อบสันเนี่ยเขาเป็นอ่าถ้าตามข้อมูลนะครับ ตามข้อมูลจริงๆคือผมไปเห็นมาแล้ว คือมันจะมีรูปรูปหนึ่งนะครับที่เป็นรูปเอ่อคนรับรางวัล Roblox นะครับ ซึ่งล็อบสันเนี่ยเออผมเห็นแล้วนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะครับ ก็คือว่าเขาเป็นเจ้าของเกมนี่เองนะครับ ก็ก็ใช่ไงไปย้อนดูนะครับ Roblox นะครับแบบว่าในทวิตเตอร์ก็จะเห็นกันดีว่าเออล็อบสันเนี่ยไปรับรางวัลของ Roblox ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเกมยอดเยี่ยมไง เป็นเกมที่แบบว่า popular นะครับ คนเล่นโคตรเยอะอะไรมานี้นะครับ ซึ่งผมรู้แล้วว่าเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชม ก็ไปหาดูเองแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นคนแรกนะครับที่ trading หรือว่า trade ของนี่เอง นี่เลยครับ Trading Between อะไรเนี่ยชื่อเขานะครับ อันนี้คือชื่อ Discord เขานะครับ น่าจะใช่แหละคุณผู้ชมเขาชื่อ Discord หรือว่าชื่อในเกมเนี่ยน่าจะชื่อในเกมปะอันเนี้ยมินเนี่ยน มินเนียนหกศูนย์สี่เก้าและมินอะไรเนี่ยมินซีโดอะไรวะเนี่ยหนึ่งสองสามสองหนึ่งโอ้โหเหตุผลเลิฟกับผลลัมเบอร์นะคุณผู้ชมนะครับในวันที่อะไรเนี่ยในวันเอ่อเสาร์นะครับ September วันที่สิบเอ็ดนี่เองนะครับคุณผู้ชมโอ้โห นะครับสุดยอดเลยนี่คือ Fun Fest อันที่สามนะครับก็นี่เขาบอกว่าเป็น This is Popular นะครับก็คือเป็น player คนแรกนะครับที่ unlock โลกสามนี่เองคุณผู้ชมนี่คือผู้เล่นคนแรกนะครับที่ไปโลกสามได้เองนะครับซึ่งเขาชื่อว่า นูบศูนย์ห้าศูนย์หกสอง <laughs> มันตั้งเหมือนเบอร์โทรศัพท์เลยเขาเขียนมานะครับว่าเขาใช้เวลาไปแค่หนึ่งนาทีนะครับในการปลดล็อกโลกสองนะครับต่างเอ้ยในการปลดล็อกโลกสามนะคุณผู้ชมต่างกับโลกสองมากนะครับที่เขาใช้เวลาปลดล็อกในเวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับคือโลกสองโลกสามเนี่ยไปง่ายมากคุณผู้ชมนะครับคือไม่ต้องทำอะไรนะครับเวลตันก็ไปได้แล้วตอนนั้นนะคุณผู้ชมในมานี้นะครับก็คือ Fun Fest ที่สี่นะครับ The first player นะครับคือผู้เล่นคนแรกนะครับที่ได้ทำการจอย Blox Fruits เข้ามาหรือว่าลองเล่น Blox Fruits เข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นคนแรกนะครับที่ซื้อ game pass Dark Blade ด้วยนะครับหรือว่าโยรุนี่เองนะครับคนนั้นก็คือนี่เองโพนโพอะไรวะเนี่ยผมจำชื่อเขาไม่ได้โพยติ้งแล้วกันนะครับหรือว่าข้างล่างมันจะเขียนว่าโพโพยูอะไรเนี่ยโพยุวันนะครับซึ่งคนนี้เป็นอ่าเจ้าของ จี พี โอ นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าของ จี พี โอ นะคนที่ผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช่หรือว่าอาจจะเป็น creator อะไรมานี้นะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าคือมันคุ้นๆนะครับคุ้นๆมากเลยคนนี้ ที่ห้านะครับนั่นก็คือเป็น The Starter Island หรือว่าเป็นเกาะเริ่มต้นแรกนี่เองนะครับซึ่งมันดูโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่โอเคนะครับนี่เป็นเกาะเริ่มต้นนะครับที่โคตรจะใหญ่นะคุณผู้ชมนะครับดูจากทรงคือเป็นรูปเกาะที่ใหญ่มากนะครับอันนี้คือเป็นรูปเกาะที่ใหญ่จริงนะครับอันนี้น่าจะเป็นโมเดลเกาะที่คนปั้นเก่าไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับแต่คือถ้าใครที่เคยเล่นกันเนี่ยนะครับน่าจำกันได้แหละนะครับผมก็มาทันยุคนี้นะแต่คือผมแบบไม่ค่อยเล่นนะคือเข้ามาแล้วก็ออก <laughs> จำได้เลยนะครับจำได้เลยว่าเข้ามาแล้วก็ออกนะครับแล้วก็มี เอ็น พี ซี ให้ฟาร์มด้วยนะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะครับตรงเกาะนี้มีอยู่แล้วนะครับไม่มีกูจะฟาร์มไงอะ แล้วก็เมื่อก่อนนะครับ Fun Fest ที่หกนะครับก็มีอะไรเนี่ย เอ็น พี ซี คิริโตะด้วยนะคุณผู้ชมครับถึงหน้าคิริโตะมันจะดูโง่ๆไปหน่อยก็ตามนะว่ามันมีนะคุณผู้ชมนะครับแต่คือตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วแล้วก็เมื่อก่อนนะครับ Fun Fest ที่เจ็ดนะครับอันนี้คือ original เลยนะครับ original ก็คือการเก็บ stack นั่นเองนะครับก็อ่ามันจะเป็นการฟาร์มแบบ melee นะครับคือแบบยังไงอ่ะผมจะอธิบายไงดีคือเป็นการฟาร์มที่มันแบบต้องทำการแบบต่อยซ้ำๆหรือว่าฟันอะไรซ้ำๆหรือว่ายิงปืนซ้ำๆหรือว่าป้องกันอะไรมานี้นะครับซึ่งถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราจะได้ความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเองนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อมันจะอัปเดตมาเป็นระบบ stack ที่มันแบบว่าฟาร์มเวลเสร็จเดี๋ยวคุณได้เวลและคุณได้ stack เอาไปอัพเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งแบบนี้ง่ายกว่าแต่แบบนี้คือมันต้องเก็บผสมไปเรื่อยไงแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ทั่วถึงนะครับคือบางอย่างที่เราจะฟาร์มเนี่ยนะครับเราไม่ต้องการเราก็เลยไม่ต้องฟาร์มดีกว่านะครับอย่างนี้มันต้องฟาร์มทุกอันเลยถึงจะได้แบบความโหดอะไรมานี้แต่มันดูเล่นยากกว่านะครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่า อันอันเดิมดีแล้วนะครับคุณผู้ชมอันปัจจุบันอ่ะดีแล้วนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคนะครับเลื่อนลงมานะครับก็จะเจอกับนี่ครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับซึ่งบอกเลยว่าเรื่องโทรศัพท์เนี่ยครับน่าจะรู้กันดีว่าพวกคุณนี่นะครับมีปัญหาในการเล่นโทรศัพท์นี่นะครับคือแม่งแบบแหลกกระตุกอะไรไม่รู้นะครับแต่ I have CPU ก็มีโทรศัพท์ขายแบบไม่ใช่แล้ว I have CPU มีคอมขายนะครับถ้าอยากเลิกเล่นโทรศัพท์ก็มาเล่นคอมกันได้นะคุณผู้ชมครับลื่นกว่าเยอะนะไม่ใช่แล้วมาขายของแล้วไหมเนี่ยอันนี้คือเป็นสล็อตนะครับก็เมื่อก่อนเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีสล็อตก็คือเป็น melee ของปีศาจแล้วก็มีปืนแล้วก็มีไอเรื่องของดาบใช่ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของของที่ใส่เป็นแบบ accessory ที่ช่วยบวกอะไรมานี้คุณแบบมีความสามารถที่มากขึ้นอะไรมานี้แต่ในปัจจุบันนะครับเออเขาจะเอาเรื่องของไอ accessory ออกนะครับเพราะว่า accessory เนี่ยมันเกะกะนะครับคือมันมีแค่สี่สล็อตเดียวพอแล้วคือมีแค่ melee ผลปีศาจปืนนะครับแล้วก็มีดาบนี่เองซึ่งไอพวกนี้ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแต่คือถ้าเป็นอ่า melee เอ้ยถ้าเป็นแบบ accessory เนี่ยคือแค่ใส่มันก็จบแล้วนะครับคือไม่ต้องมีไว้ก็ได้เอาจริงนะครับเขาก็เลยคิดแบบทำแบบ auto ขึ้นมานะครับว่าถ้าสมมุติแบบคุณไปใส่ melee ในกล่องเสร็จแล้วเดี๋ยวใช่ไหมคุณก็จะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบต้องมากดใส่เองนะครับคือถ้าคุณกดใส่ในกล่องเสร็จแล้วเนี่ยคือคุณก็ได้ใส่อัตโนมัติตลอดไปเลยเองคุณผู้ชมนะซึ่งคุณไม่ต้องมากดใส่แล้วเพราะว่ามันเสียเวลาเองนะครับแล้วมันก็แล้วก็มันแบบนะครับมันแบบมันดูไม่ดีอะไรมานี้นะครับคือมีแค่สี่สล็อตก็พอนั่นเองคุณผู้ชมนะเพราะว่ามันใส่อัตโนมัติอัตโนมัติเลยคุณผู้ชมนะในตอนนี้นะนะครับก็จะมานี่เลยครับจากสี่ช่องนะครับกลายเป็นห้าช่องเดี๋ยวไม่ใช่นี่นะครับจากสี่นะครับที่แทนที่ห้านะครับก็เพราะว่าในอัปเดตนะครับเราจะทำ accessory เนี่ยนะครับเป็น automatic หรือว่าใส่ไปแล้วก็คือเสร็จเรียบร้อยเองคุณผู้ชมนะครับคือไม่ต้องแบบมากดใส่เองอะไรมานี้ซึ่งโคตรดีนะครับและนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของอ่าเรื่องที่ทุกคนน่าจะอยากพิมพ์คอมเมนต์กันในคลิปนี้ได้เลยนะครับคือผมจะให้ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับว่าคุณอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้อะไรนะครับคุณผู้ชมแต่คือผมจะไม่มาโพสต์ใน Twitter ให้แต่ผมอยากจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยอยากมีความคิดเห็นแบบว่าอยากจะทำให้เกมเนี่ยปรับปรุงไปทางไหนอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็เขาบอกว่านะครับทุกคนนะครับที่เล่นอ่าในที่เล่น Blox Fruits เนี่ยนะครับในโทรศัพท์เนี่ยครับอยากให้เราแบบแก้หรือว่าปรับปรุงอะไรเกี่ยวกับ gameplay หรือว่าเกี่ยวอะไรมันแบบดีกับโทรศัพท์มากขึ้นเนี่ยครับซึ่งคนดูอยากให้มีอะไรในโทรศัพท์แล้วก็อยากให้อะไรมันปรับปรุงโทรศัพท์บ้างก็คอมเมนต์มาใต้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะผมอยากจะแบบรู้นะครับถ้ามันดีหรือว่าอันนี้ผมอาจจะทวิตไปให้ อาร์ พี อินด้าก็เป็นได้อะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็มีการเขียนคอมเมนต์ไว้เยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมก็อะไรมานี้เลยนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะพิมพ์อะไรลงไปนะเหมือนเป็นการเปิดรับความคิดเห็นของผู้เล่นอะไรมานี้นะคุณผู้ชมซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับอ่ะโอเคนะครับบอกเลยว่าอัปเดตหน้านี่คือเยอะจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับทุกคนที่ถามกันมาเยอะแยะมากเลยคือเยอะเยอะจริงๆคือไม่รู้จะตอบยังไงนะครับถึงผมจะตอบในคลิปนี้ไปก็น่าจะไม่กระจ่างแล้วก็ไม่กระจายดีนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับวันอัปเดตนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าอาจจะมาไม่เร็วนักนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาอีกนะครับแต่คืออย่างที่ผมบอกไปว่าอัปเดต สิบเจ็ด Part สามเนี่ยคือมันเป็น system มากกว่านะครับคือพูดเลยนะว่าอัปเดตเดียวนี่คือจบแน่คืออัปเดตนี่คือจบแน่นอนนะคุณผู้ชมคือจบหมดเลยนะครับคือ system เกมทุกอย่างเนี่ยคือเปลี่ยนแบบไปใหม่หมดเลยทิศทางที่มันแบบ ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่คือมันเป็นไปแล้วไง แล้วก็ไม่ใช่แค่อัปเดตเฉยๆแบบอัปเดตแค่แบบของมันพวกเล่นให้สนุกขึ้นอะไรมานี้นะครับแต่คือมันอัปเดตหมดเลยนะคุณผู้ชมนะซึ่งอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมคือเป็นอัปเดตที่แม่งใหญ่แบบเป็นอัปเดตหนึ่งได้เลยไม่ต้องไปแยกเป็น part ก็ได้เข้าใจปะคือเป็นอัปเดตสิบแปด สิบเก้าได้เลยอ่ะแต่มันแยกเป็น part ทำเพื่ออะไรไม่รู้บอกเลยว่า system นี้นะครับจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูการเปิดเกมอีกทีหนึ่งว่าจะมาในตอนไหนแล้วก็เป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะแต่สำหรับวันเปิดเกมเนี่ยผมไม่แน่ใจนักนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมี develop อยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรสำหรับ Blox Fruits นะผมว่าน่าจะมาเร็วๆนี้อยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ system เกมมันน่าจะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่น่ามีอะไรมาก ก็คือการแก้ไขเกมนะครับมันมีหลายอย่างมากเลยเขาแก้ไขไปเยอะมากๆเลยโทรศัพท์คอมพิวเตอร์แล้วก็มีหลายอย่างแบบพวกการเก็บของพวกอะไรพวกนี้คือมันแก้ไปเยอะมากเลยเว้ยซึ่งผมว่าน่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะครับก็สำหรับใครที่แบบว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปแล้วกันผมจะตอบได้ผมก็จะตอบให้นะคุณผู้ชมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็โอเคสำหรับคลิปนี้ครับขออนุญาตคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย see you again ครับกดไลค์ subscribe ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย